สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปหยังเนาะค่ะเนาะ อยู่แต่บ้านค่ะ ฝนตกข้างนอกค่ะ เบิ่งฝนตกมาเมื่อวานกับมื้อนี้นะคะ เมื่อวานตกหน่อยนึง มื้อนี้ก็ตกทั้งวันนะคะ ตกทั้งมื้อเลยเนาะ หิมะละลายไปแบบอย่างเร็วเลยค่ะ เมื่อวานมีฝนตกตกแล้วก็มีแดดออกนำค่ะ มื้อนี้บ่มีแดดแต่ว่าฝนตกไปปล่อยๆเนาะค่ะเนาะ มันก็สะเอาหิมะเฮาไป แค่สองมื้อได้เลยค่ะ สองมื้อหิมะบ่ลงใส่เนาะค่ะ หลังจากเอ่อเมื่อวานเนาะค่ะก็มีแดดเนาะ หิมะละลายไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หิมะกำลังจะละลายเนาะค่ะเนาะ น้ำก็จะไหลค่ะ น้ำไหลลงทะเลค่ะ อืม ร้านค้าก็มีรถจอดอยู่ค่ะ ก็บ่บ่เงียบปานใด นี่ค่ะ ถนนเส้นใหม่นะคะ ถนนเส้นใหม่ก็จะไปทางนั้นเนาะ นี่ค่ะ ตรงรถบัสจอดนะคะ โอ้ย นะคะ ข้างบนฝั่งทางนี้หิมะละลายไปแล้วค่ะ เนาะ หลังจากที่ตีทายมื้อใดเนาะ อ่า ก่อนหน้านี้เนาะค่ะ ตีทายหิมะยังหลายอยู่เลยค่ะ มื้อนี้หิมะละลายไปแล้ว ดีใจค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยถ้าเกิดว่าอากาศอุ่นกว่านี้นะคะผักกูดเฮาก็จะออกเนาะ เบิ่งค่ะ ก็ยังมีคนย่างอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ติว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่งอันดอกไม้ พ่อใหญ่ซื้อดอกไม้ให้ก่อนเราสิไปเฮ็ดงานค่ะ มันออก ออกจะหมดแล้วล่ะค่ะ ได้ดอกตูมบ่กี่ดอกเนาะ งามดีค่ะ เลยว่าบ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะค่ะเนาะก็เลยนั่นล่ะค่ะ พามาเบิ่งเฮ็ดคลิปสั้นๆเด้อค่ะ เนี่ย ช่วงนี้ก็พ่อใหญ่บ่อยู่นะคะบ่มีไผพาไปไสเนาะ กินสิพาพี่น้องกินก็ย้านพี่น้องเบื่อค่ะ ก็เลยบ่ได้พากิน นี่งามบ่ค่ะพี่น้อง ผักที่ที่เฮาเพาะชำจากอ่าก้านของเขาค่ะ เอามาแช่น้ำเนาะที่เคยตัดกินไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาแตกยอดอ่อนใหม่สวยนะคะ งามเลยแหละเนาะ สะลารี่ฝรั่งค่ะ อันนี้ต้นพริกตีตีใหญ่ลงกระถางแบบนี้ เตรียมพร้อม พอหน้าร้อนมาเราจะได้ย้ายเอาเข้ากระถางใหญ่นะคะ ลงกระถางใหญ่ อันนี้เป็นการอนุบาลเขาอยู่เนาะค่ะ อันนั้นมันลงพื้นเอ่ยเพลี้ยลงไหมคะ เพลี้ยเขียวๆลงตีเอาเอ่อเอาน้ำน้ำพริกไหมคะ น้ำเอ่อพริกมาละลายแล้วก็เอามาฉีดพ่นแล้วก็แต่ว่าก็บ่ตายค่ะบ่ตาย ตีก็เลยเอาเอ่อขี้เถ้าค่ะพี่น้อง ขี้เถ้าในเตาเอ่อฟิงเฮาเนาะเอามาโรยโรยเขาค่ะ แต่ว่าเริ่มบ่เห็นปานใดค่ะ เริ่มอ่าหายไปแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวอีกมื้ออื่นตีก็จะมาโปะไว้อีกค่ะ โปะไว้อีกเนาะ นี่แหละ วันนี้ก็ไม่มีหยังหลายค่ะเนาะค่ะพาพี่น้องมาเนี่ยล่ะลอยแหละแถวหน้าต่าง <laughs> นี่ แตกนะคะ ผักกูดตีใบมะกรูด แตกค่ะ แตก อ่ะ ตีเคยเฮ็ดคลิปลงในช่องอีก เอ่อ ช่องหนึ่งไปแล้วนะคะ วิธีเฮ็ดจั่งใดให้เนี่ยต้นผักกูดของเฮา ต้นมะกรูดของเฮานะคะ โอ้ย ออกสำเนียงออกเสียงก็บ่ถือ อ่า ว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิได้แตกยอดออกมาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ตีใส่ถุงพลาสติกคลุมค่ะ ติดตัดหนามเขา เหตุผลที่ตัดหนามเขาก็คือว่าต้องการให้ ให้ เอ่อ ต้นอ่อน เอ้ย ยอดอ่อนเขาแตกตาม ตามคอหนามนะคะ นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ ตรงนี้เนาะ พอตัดออกมันก็จะ เร่งนะคะ มันจะเป็นการเร่งเนาะ กระตุ้นไหมคะ มันมันเร่ง มันเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เขาแตก เอ่อ แขนงใหม่เนาะ มันก็จะแตกแขนงมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ตีเอาพลาสติกคลุมมาหอด เอ่อ หอดกระถางเลยเลยค่ะ คลุมแล้วก็ที่นี่พอเขาก่อนจะคลุมนะคะ รดน้ำก่อนเนาะ รดน้ำก่อนให้เขาชุ่มก่อน แล้วก็เอาพลาสติกมาคลุมไว้ประมาณสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นะคะ เขาจะเริ่มมี เอ่อ ตุ่มหน่อยๆขึ้นมานะคะ แล้วถ้าทีนี้เราก็สามารถเอาพลาสติกออกมาได้นะคะ ออก เอาออกทิ้งได้เลยเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะแตกกิ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ <laughs> เทคนิคของตีนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตีอยากให้เขามีใบหลายๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ตีก็ใส่ฮอร์โมนไข่นะคะ หมายถึงว่าตีเวลาทอดไข่ให้ลูกเนาะ ตีก็เอาผสมน้ำจักหน่อยค่ะ หรือว่านมก็ได้ค่ะ ที่มันติดในแก้วที่ลูกกินมาหมดนะคะ ผสมเจือจางกับน้ำจักหน่อยก็มาโรยเขามา มา มาหดให้เขาค่ะ หรือมันก็เป็นน้ำเศร้าเขาก็ดีค่ะ เนาะ มาฝั่งนี้ด้วย มาดูอะไรนี่ ฮะ ฝนตกไม่ยอมออกนอกบ้านเลย ฮะ นี่ค่ะ เพิ่นมักนอนตามอันเนี้ย ตามโซฟาแบบนี้ข้างบนเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งส้มจักหน่อยค่ะ มันสุกแล้วพี่น้อง ส้มจี๊ด ต้นนี้สามปีแล้วค่ะ นี่สุกแล้ว ดีหน้ามันโดดบดบดดึงไปกินเลยค่ะ เพราะมันมีรสเปรี้ยวนะคะ มันโดดบ่มัก บ่มักเปรี้ยวปานใด ก็เลยบ่กิน ที่ว่าซิมบ่ได้มาเอาให้ซิมบ่ว่าซั่น แล้วตีจะตัด ให้มันอันนี้ค่ะ เอาไปเฮ็ดเป็น น้ำ เฮ็ด เอ่อ เหมือนกับ เอาไปน้ำใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำผึ้งกับน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีอยู่บ่กี่หน่วยค่ะ มันร่วง มันร่วงพี่น้อง ตีก็เอาอันนั้นผ้าเอาอันมาเช็ดใบเขาอยู่ค่ะ เพราะมันมีฝุ่นจับเนาะ ฮะ อันนี้ออกดอกค่ะ ต้นหวานนี่ออกดอก มันเหมือนกับ เอ่อ อ่ะมันดูดดึงมันนั่น มันเหมือนกับ หวานทางจระเข้นี่ค่ะ เขาออกดอก เขาจะออกดอกปีละเทื่อค่ะ ต้นอันนี้เนาะ ติตี ติตี เอ่อ ปลูกเข้ามาเนี่ยค่ะ สามสี่ปีแล้ว สามปีแล้ว มันจะออกดอกปีละเทื่อ ถึงเวลาเขาก็ออกค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นอ่า ห่านต้นไม้ตีนะคะ ตีอ่า <laughs> ตีเอามาเฮ็ดเองเนาะค่ะ พ่อใหญ่
จม
พ่อใหญ่มาเจอพ่อใหญ่ว่าเออ
น้ำฝุ่น น้ำ
กะกะดีดูดีไปอีกแบบว่าซั่นบ่กล้าว่าให้ตี <laughs>
โอ้ย
ไหน
ก็
อันดุดสวัสดีครับก่อน
อ่ะพี่เจ๊ดัน
เด้อสวัสดีครับ
วัดค่ะ
คือนา หืมโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ เด็กหน่อยดื้อเด็กหน่อยดื้อเบิ้งค่ะเอาอันนี้มาทาขีดขาขีดแขนเจากของแล้วเบื่อ
อ่ะนั่นจ้ะ
ค่ะพี่น้องคลิปนี้การซีขอตัวลาไปก่อนนะคะฟังคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายคุณลุงป้า
บ๊ายบาย